สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่สองห้าสี่นะคะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่ๆขาเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจากพี่จ๋าหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดเย็นนี้สามสิบรายการเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีนะคะ ศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋าโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบค่ะรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้านะคะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญเสือคู่นะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นนพเก้าค่ะ สมุทรสาครนะคะ ตอกโค้ดตรงอกหลังยันล้อมยันตะกอนะคะ รายการที่สองเป็นรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เป็นรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นมีตอกโค้ดด้วยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยค่ะ เป็นกระไหล่เงินมาพร้อมกล่องนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยค่ะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ สี่เป็นพระผงกระดูกผีค่ะ เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะคะ รายการที่ห้าเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะหลังยันด้วยจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่หกจะเป็นสมเด็จวัดพระแก้วกรุงเทพนะคะเป็นพิมพ์ยอดขุนพลค่ะ ลงรักแดงแล้วก็ปิดทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุดทองคำค่ะ ลงรักปิดทองหน้าหลังเลยค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผง โรยแร่นะคะ เนื้อผงสีขาวโรยแร่หน้าหลังมาพร้อมกรอบสแตนเลสแบบนี้ค่ะ รายการที่แปดเหรียญหมื่นยันหลวงปู่ทวด นิ้วกระดกวัดช้างให้ค่ะ เป็นกระไหลทองนะคะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะ มีโค้ดด้วยจ้ะพี่จ๋า โค้ดซ้ายมือน้องราพีนะคะ ด้านหลัง เหรียญหมื่นยันหลวงปู่ทวดนิ้วกระดกมีโค้ดค่ะ พร้อมกล่องเลย เก้าเป็นสมเด็จพิมพ์เล็กหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ด้านหลังมีปิดทองมีผ้ายันนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส สิบเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลาหลังยันนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทแล้วจะส่งฟรีค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดน ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนตอกโค้ดด้วยนะคะ ปีหนึ่งแปดค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบสองเป็นสมเด็จปกโพเก้าใบ เนื้อสีดำหลวงพ่อกวยหลัง แม่ธรณีมวยผมค่ะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้ค่ะ สิบสามเป็นพระเปิมค่ะ เนื้อทองผสมเก่า สวยๆเลยค่ะ สิบสี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ อายุแปดสิบสองปีค่ะ หลังยันปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ สิบห้าเป็นพระศิวลีค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ตอกโขดด้วยค่ะ ลมควันดำค่ะ สิบหกเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะรุ่นมหาลาภค่ะ มาพร้อมกล่องค่ะ ตอกโค้ดด้านหลังนะคะ กิ่งมหาลาภหลวงปู่โต๊ะค่ะ สิบเจ็ดเสมาหลวง พ่อโสธรลงยาสีแดง สวยๆนะคะพี่ๆขา เมตตามหานิยมหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ มาคู่กับสิบแปดค่ะ หลวงพ่อโสธร ที่ระลึกในการสร้างอุโบสถวัดโสธร แปดริ้วค่ะ สิบเก้า เป็นจตุคามราหูอมจันทร์ค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกรอบ ด้านหลังจตุคามรามเทพแบบนี้เลยค่ะ น้องรพีได้มาสวยมาก แล้วก็ยี่สิบเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ เหมือนเคลือบนะคะ หลังยันค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยบาท ยี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลังยันแบบนี้ค่ะ ยี่สิบสอง เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ สวยนะคะ ใบหน้าใบตา เส้นตามใบหน้าสวยค่ะ คมชัดเลย ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นหนึ่งสวยค่ะ ยี่สิบสาม เป็นสมเด็จจ้ะพี่จ๋า เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่าปี สองพันห้าร้อย ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นสมเด็จเก่า แตกลายงามีคาบนะคะ กุเก่าๆ แตกลายงาหน้าหลังมาพร้อมกรอบพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ยี่สิบห้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโครนวัดบางแสะนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ สวยเลย รายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิม ทำพิธีปลุกเสก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จ้ะพี่จ๋า น้องราพีได้มาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้สวยมาก ต่อโค้ดด้านหลังนะคะ แล้วก็ใต้ฐาน หนึ่งเจ็ด ต่อโค้ดศาลาค่ะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะ ยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อพัดค่ะ ปุญญกาโมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัด สวยๆเลยค่ะ พัดยั่งยืนเก้าเก้าค่ะพี่ขาลงยาด้วยนะคะ ต่อโค้ดสองหกศูนย์ห้า ที่ระลึกสร้างศาลาหนึ่งร้อยปีนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกล่องน้ำตาลกำมะหยี่แดงแบบนี้เลยค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะ สวย มาพร้อมกรอบสแตนเลส ยี่สิบเก้า เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ หลังสิงห์นะคะ สามสิบ เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินยิ้มรับทรัพย์เลยจ้ะพี่จ๋า นี่เทวดาเดินดินแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกหนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทจ้ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า